สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เขียวทั้งแผ่นดิน นักวิชาการซัด กรมควบคุมโรค ไม่ยอมกำหนดให้คนติดเชื้อมีสถานะเป็นสีแดง หลังทีมพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะ จ่อถอนทีม ลอยชุนพงษ์ทอง นักวิชาการอิสระ แจ้งเหตุผลชัด กรมควบคุมโรคไม่ยอมกำหนดให้คนติดเชื้อโควิด มีสถานะเป็นสีแดงผู้สื่อข่าวรายงานกรณีที่มีกระแสข่าวว่า ทีมพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะ จะถอนทีม เนื่องจากถูกผู้ใหญ่บิ๊กในรัฐบาลกดดัน ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดนายลอยชุนพงษ์ทอง นักวิชาการอิสระที่ใกล้ชิดกับทีมพัฒนาแอป ให้สัมภาษณ์กับช่อง 3 ว่าสาเหตุที่ทีมต้องถอนตัว เพราะกรมควบคุมโรค ไม่ยอมกำหนดให้คนติดเชื้อโควิดเป็นสีแดง ซึ่งผิดหลักการของแอปพลิเคชันนี้ ถ้าให้เป็นสีเขียวกันทั้งแผ่นดิน แล้วแอปหมอชนะจะมีประโยชน์อะไร ไม่ต่างจากแอปขยะ ดังนั้นจึงขอถอนตัวดีกว่า พร้อมเรียกร้องให้อธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาชี้แจง สิ่งที่เป็นปัญหาคือคนติดเชื้อไม่ใช่พื้นที่ติดเชื้อ คนติดเชื้อ 14 วันแล้วจากพื้นที่นี้ เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ถ้ากรมควบคุมโรคไม่สามารถ หรือไม่ต้องการให้ใครเป็นตัวแดง แอปหมอชนะจะกลายเป็นขยะ ในเมื่อมันไม่ได้มีตัวแดง ตัวส้ม มันก็ไม่เกิด ตัวเหลืองมันก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นจะเป็นตัวเขียวทั้งแผ่นดิน เขาโหลดแอปนี้ เขาก็อยากจะเห็นว่าเขาเป็นตัวเหลืองเมื่อไหร่ และเขาจะเป็นตัวส้มเมื่อไหร่ เขาไปใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงแค่ไหน คนที่เขาโหลดเขาคิดอย่างนี้ เปิดมาทีไรก็เขียวตลอด ผมไม่รู้เหตุผลครับ ผมอยากให้อธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาชี้แจง ต่อมานายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค ชี้แจงว่ายอมรับว่าอาจมีบางประเด็นที่เข้าใจคลาดเคลื่อน ซึ่งจะมีการหารือและทำความเข้าใจเพิ่มเติมต่อไป โดยเฉพาะประเด็นที่ผู้พัฒนาแอปกังวลกับสถานะของผู้ติดเชื้อ จะได้นำไปทำความเข้าใจกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ